ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับจากช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ วันนี้ก็มาให้สาระความรู้นะครับกับพี่น้องนักสะสมนะครับเกี่ยวกับธนบัตรเลขสวยนะครับเลขตลกนะครับ แบบที่1เลขหลักล้านนะครับ เห็นไหมครับ เลข7ตัวนะครับ7ตัวด้านหน้านะครับเป็นเลขอะไรก็ได้นะครับ6ตัวด้านหลังนะครับ ต้องเป็นเลขตัวเดียวกันนะครับ นี่คือเลขหลักล้านนะครับ อย่างในแบบนะครับคือเลข9นะครับเลขหลักล้านนะครับ นี่คือเลขหลักล้านนะครับ เลข9หรือเป็นเลขอะไรก็ได้นะครับ และ6ตัวหลังนะครับ ต้องเป็นเลขตัวเดียวกันนะครับนั่นคือเลขหลักล้านนะครับ ก็มาทำความรู้จักกันนะครับกับ เลขหลักล้านนะครับวันนี้มาแนะนำให้พี่น้องนักสะสมนะครับ มือใหม่นะครับ ได้ศึกษาหาความรู้นะครับเกี่ยวกับเลขหลักล้านนะครับ ก็ฝากพี่น้องนักสะสมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูอันดับต่อไปนะครับคือเลขเรียงนะครับ เห็นไหมครับ0 1 2 3 4 5 6 7กระทั่งเลขหมวดเลยนะครับเห็นไหมครับคือเลขเรียงนะครับ ปกติเลขเรียงกันนี่แค่7ตัวนะครับ แค่7ตัวนะครับ อันนี้8ตัวทั้งเลขเรียงเลขประจำหมวดเลยนะครับ นี่คือลักษณะเลขเรียงนะครับเลขที่เรียงกันนะครับ ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ เห็นไหมครับ0 1 2 3 4 5 6นะครับ แล้วก็เลขหมวด คือเลข7นะครับ จริงๆแล้วนะครับ จริงแล้วเลขหมวดไม่เป็นที่สำคัญอะไรนะครับ สำหรับเลขเรียงนะครับ เพียงแค่7ตัวหลังนะครับ ให้เรียงกันนะครับนั่นคือเลขเรียงนะครับ ก็มาแนะนำพี่น้องนักสะสมนะครับทำความเข้าใจกันนะครับเกี่ยวกับเลขสวยนะครับ ชนิดเลขสวยนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งชนิดนะครับสำหรับเลขสวยนะครับนั่นคือเลขสลับนะครับ เห็นไหมครับ เลขสลับนะครับ7 3 7 3 7เห็นไหมครับ ลักษณะเลขสลับนะครับ เป็นเลขอะไรก็ได้นะครับสลับกันไปสลับกันมานะครับนั่นคือ เลขสลับนะครับ อย่างตามแบบตามคลิปนี่นะฮะ เลข7เลข3เลข7เลข3เลข7เลข3เลข7นะครับ เลขหมวดไม่จำเป็นนะครับเลขหมวดประจำหมวดไม่จำเป็นนะครับ ก็ ฝากพี่น้องนักสะสมมือใหม่นะครับ โปรดกรุณาดูคลิปกันให้จบนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำนะครับเราไม่ได้มาประกาศรับซื้อนะครับ แนะนำให้พี่น้องนักสะสมนะครับ ได้เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับประเภทเลขสวยนะครับ เลขสวยเลขตลกในวันนี้นะครับ ตอนนี้เราที่เห็นอยู่นะครับตามภาพตามคลิปนะครับนี่คือเลขสลับนะครับ เลขสลับเป็นยังไงดูเลยนะครับ ตามตัวอย่างเลยนะครับ73 73 7 3 7นะครับนี่คือเลขสลับนะครับ คือเลขอะไรก็ได้นะครับที่สลับกันไปสลับกันมานะครับนั่นคือเลขสลับนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขตองกันต่อนะครับเห็นไหมครับ นะครับเลขตองนั่นคือเลข9ทั้งหมดเลยนะครับหรือเลขอะไรก็ได้นะครับ ทั้ง7ตัวนะครับต้องเหมือนกันนะครับนั่นคือเลขตองนะครับ นะครับ ก็ฝากพี่น้องนักสะสมนะครับมือใหม่นะครับโปรดดูคลิปกันให้จบนะครับและทำความเข้าใจกันไปนะครับได้ความรู้สาระ นะครับ ดีๆจากช่องของเรานะครับ นี่คือเลขตองนะครับ ประเภทเลขตองนั้นนะครับต้องเป็นเลขตัวเดียวกันนะครับทั้ง7ตัวนะฮะทั้ง7หลักนะครับ เลขอะไรก็ได้นะครับ ลักษณะเลขตองนะครับ ก็ฝากพี่น้องนักสะสมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ จะได้นำ ความรู้ดีๆนะครับคลิปดีๆมาลงให้พี่น้องนักสะสมนะครับได้เรียนรู้กันอีกนะครับ ครับ ลักษณะที่เห็นนั่นคือเลขตองนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขตลกกันบ้างนะครับเลขตลกนะครับ เลขตลกประเภทพิมพ์ผิดนะครับ เห็นไหมครับ เลขด้านบนนะครับ หลักหน่วยกับหลักสิบนะครับเป็นเลข84นะครับ เห็นไหมครับ เลขไทยด้านล่างนะครับเป็นเลข83เห็นไหมครับ นะครับอย่างลักษณะนี้คือเลขตลกนะครับ นี่ซึ่งเกิดจากการผิดพลาดจากการผลิตนะครับ เป็นการพิมพ์ผิดนะครับจากโรงกษาปณ์นะครับ นะครับ ลักษณะ แบบนี้นะครับ ในกลุ่มนักสะสมนะครับก็เล่นหากันนะครับ เล่นหากันนะครับแล้วมีราคาแพงนะครับ นะครับ นิยมเล่นหาเก็บหากันนะครับ แบบนี้ลักษณะนี้นะครับนี่คือเลขตลกนะครับ ลักษณะ ในกลุ่มนักสะสมเลขพิมพ์ผิดนะครับ เลขอาราบิกด้านบนเป็น84นะครับ เลขไทยด้านล่างนะครับเป็น83นะครับเห็นไหมครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกแบบอีกลักษณะหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเลขกระโดดนะครับ เห็นไหมครับ เลข9แตกแถวเห็นไหมครับ เลขตัวไหนก็ช่างนะครับที่แตกแถวกระโดดออกมานะครับจากแถวนะครับ เห็นไหมครับด้านล่างเห็นไหมครับ เลขหลักร้อยนะครับนั่นคือเลข9เห็นไหมฮะแตกแถวออกมานะครับ กระโดดขึ้นไปด้านบนเลยไหมครับ นี่ถือว่าเป็นเลขแปลกนะครับไอ้แบบธนบัตรแปลกนะครับ แนะนำให้เก็บหานะครับถ้าพบเจอแบบนี้นะครับแนะนำให้พี่น้องนักสะสมนะครับเก็บหากันได้นะครับ ครับ นี่อยู่ในข่ายนะครับในข่ายเลขตลกนะครับ เลขตัวไหนก็ช่างนะครับถ้าแตกแถวหรือกระโดดออกไปแบบนี้นะครับ ถือว่าผิดปกตินะครับ ผิดปกติและมีราคาเล่นหากันนะครับ ครับลักษณะเลขกระโดดนะครับ เห็นนะครับพี่น้องนักสะสมดูกันดีๆนะครับเลขกระโดด อะไรคือเลขกระโดด เห็นไหมครับเลขหลักร้อยนะครับคือเลข9เห็นไหมครับนะ กระโดดขึ้นไปด้านบนเลยไหมครับ นะครับ นี่คือชนิดเลขตลกนะครับเลขตลกธนบัตรตลกนะครับ เดี๋ยวมาดูพิมพ์ผิดอีกลักษณะหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ นี่คือพิมพ์ผิดนะครับ เลขไทยด้านบนนะครับ 4006807นะครับ เห็นเลขอาราบิกด้านล่างไหมครับ นี่คือ 4906807นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือเลขตลกนะครับ ลักษณะพิมพ์ผิดนะครับ ก็ได้นำตัวอย่างนะครับมาให้พี่น้องนักสะสมนะครับ มือใหม่นะครับ ได้ค่อยๆดูภาพนะครับแล้วค่อยๆศึกษานะครับพร้อมคำบรรยายนะครับ เรียนรู้กันไปแบบช้าๆนะครับถ้าไม่เข้าใจก็รีเทปคือกลับมาดูกันใหม่ได้อีกสักครั้งสองครั้งนะครับ จะได้ทำความเข้าใจนะครับ วันนี้มาแนะนำนะครับให้ความรู้กับพี่น้องนักสะสมมือใหม่นะครับ เกี่ยวกับธนบัตรเลขสวยเลขตลกนะครับ ที่นิยมเล่นหากันในกลุ่มนักสะสมนะครับ ที่มีราคานะครับ เกินกว่าหน้าธนบัตรแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ทำไมถึงเรียกว่าเลขตลกนะครับ นี่เกิดจากการพิมพ์ผิดนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูอีกลักษณะหนึ่งนะครับพิมพ์ผิดเช่นกันนะครับ พิมพ์ผิดเช่นกันดูหมายเลขนะครับดูหมวดหมายเลขดูหมายเลขนะครับตามไปด้วยกันนะครับ เห็นไหมครับ หลักหน่วยกับหลักสิบนะครับเห็นไหมครับด้านบนนะครับ เลขไทยนั้นคือ57นะครับเลขอาราบิกด้านล่างคือ58นะครับนี่คือธนบัตร ประเภทเลขตลกนะครับ ลักษณะพิมพ์ผิดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากพี่น้องนักสะสมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับทางช่องของเรานะครับได้นำสาระดีๆคลิปดีๆนะครับ มาลงให้พี่น้องนักสะสมได้ศึกษากันนะครับ สำหรับคลิปนี้คงไว้เพียงแค่นี้นะครับพบเจอกันคลิปหน้านะครับขอให้โชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ